เอาเหี้ยกูจะขยี้ตาแต่กูติดแว่นไอ้เหี้ยเหลือเชื่อว่ะ นั่นแหละโอ้โห กูมองไม่ชัดเลยว่าด่านเหี้ยอะไรเนี่ย ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ผ่าน ทั้งในใจเธอ ที่มีภาพหลังเข้ามาเจอ บนแสนหมื่นล้านไม่ต้องกวางดีกว่าเยอะกว่าตรงเนี้ย นะเพราะว่ารอบแม่งไกลจัดเดินแป๊บเดียวก็โดนตีได้แล้ว ภาพจำของเรายังคงต่างกัน อ๋อฟินคิมูจิเดสกะ อันไหนมันรอบแบบเหี้ยๆครับก็ รอบเหี้ยๆอย่างเงี้ย เหี้ยจะโซนยังให้ไป4เครื่องวะไอ้สัส สวัสดีครับไม่ซอดเอามาอยู่ ดอกไฟเหมือนหลอกเธอ อยู่ดีมึงกลับมาพับไม้นะไม่พับไม่โดนเมื่อกี้นะกูบอกเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยส่องไฟลอดช่องมาลากา คุณว่าทับทิมมาริกาเอาไม่ใช่ แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า ไม่อยู่เว้ย โซนได้โซนครับโซนไม่ได้ก็ไม่ต้องโซนนะ ซ้ำเดี๋ยวฮะรอเฮียอะไร พับไม้โอ้โห ไอ้เชี่ยมึงโคตรมีอีโก้เลยว่ะเพื่อน ตีไม่ทันครับต้องพับ โอ้โหดูความอีโก้ของมัน บาดรัดแล้วเนาะ หรือฟักทองสักทีหนึ่งครับ กูหิว โหวิ่งไว แทงหลังเฮือก โอ้ยเดินโคตรไวไอ้ชัด แม่งพุ่งยิ่งกว่ากระสับกระส่าย มันกี่เปอร์เซ็นต์วะไม่ใช่8%ใช่ไหม คือฟักทอง10 15%หรอ ชิคกาดูช โอ้โหมันเก็บไดฮาร์ด มาชิงโชคไปเที่ยวรอบโลกกับคนขายไก่หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม เก็บก่อนเลย ต้องซ้ำครับมาดูเครื่องเลย ปั่นได้โคตรเยอะ โอ้ยเอ้ยเอสหายแล้วครับ ถ้าเราหาเอสไม่เจอคือยังเอสก็หายแน่นอน 100% อะ เอสหายแล้ว เฮ้ย มึงใช้อะไรทันก่อนกูถามจริง มึงก็ฮิวอยู่กดไดฮาร์ดไม่ทันอยู่แล้วนี่ อ๋อไอสัตว์ ยึกยักเอ้ากูเรียบร้อย ป่วยเหอะเรียบร้อยครับตอนนี้ผมแตก ด่านนี้ด้วยแล้วก็แท็ปเปอร์อีก กูแห้ง รีบไปด่วนเลย เหมือนมันไม่เคยโดน skill check ระดับ ปานไอระดับปานกลางเลยวะเหมือนมันปั่นมันได้ดีเยี่ยมตลอดอะเครื่องมันเงียบตลอดเลยอะ โอเคเจอมาที่ไฟท้ายน่ะ โหเหลือเครื่องเดียวครับ โคตรนรก มาดูด่านเป็นด่านที่แบบ เฮียได้ตรงไหนก็ได้อะ แบบกูไหวชิวไหวชิว ใช่มาบล็อกแล้ว โอ้แลกเลือด ดู ความตึงของเฮียแกสิ แล้วกูไม่ได้ด่านนี้พวกมึงก็แย่กูบอกเลย นี่คือความโชคดีของพวกมึง จำไว้ แม่งโคตรโชคดีได้ด่าน ตายหนึ่ง เล่นมาหรือไง มันไม่เหยียบแท็บแล้วครับ ตีตึงๆ ตานี้กับด่านตึงๆ แลกเลือด 90 วิใบฮิวนะฮะ ปั่นเสร็จเครื่องนั้นแหละ มีอยู่เครื่องเดียวไอ้เหี้ย มีไดฮานะคนนั้น ผมวัดใจแล้ว ถ้ามันพับไม้ก็คือก็ล้ม วิ่งไปละ น่าจะวิ่งไปดึงเพื่อนยังไม่เปิดประตู ทำไมถึงเก็บสี่วะ เหยียบแทบไป แล้วก็รีบอ้อมไปดักลาย น่าจะดึงไอ้ที่นั่นต่อลอรี่ ผมคิดว่าต้องอ้อมมาแถวนี้วะ นี่ไงเห็นปะ ใจเย็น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  วนตรงนี้ครับ อะไรไม่รู้เองเหรอ เข้าดูโซนนี้นะครับ ลงอกไอ้เหี้ย ต้องตีคนนี้ครับ เอ้าโอ้โหกูจะตีผิดคนนะครับแต่ช่างมันไม่ใช้ได้ฮะก็บุญละ ปกติเราต้องพยายามตีคนที่แบบเพิ่งลุกนะฮะ เค เค เฮียโคตรตึง ตึงจริงนะพวกมึงอะ เก่งจริงหลุดฮุกมา กูรอเลย เผื่อแม่งมีอภินิหารโชว์ ไอสัตว์แล้วยิ่งแบบดูเลย ไม่ใช้นี่ด้วยนะ ไม่ดิ้นด้วยนะ อภินิหารแน่นอน บล็อกตรงไม้ดีกว่าเอ้ยบล็อกตรงหน้าต่างดีกว่า กู save ไปเหี้ย กูอยากเก็บ4เป็นตาที่โคตรจะเหนื่อยครับด่ามันแย่ครับ เห็นไหม กูบอกแล้วมีอภินิหารไอ้เหี้ยไม่มีอะไรมากเลยอภินิหาร ผมเลยต้องบล็อกหน้าต่างครับ มึงดึงหุ้ยโอ้โหพี่ก็ตึงเกิน พี่ก็ตึงเกินพี่ก็ได้หาทันไอ้เหี้ย ยังกับ auto click มึงแค่ดึงเพื่อน ฉันเหนื่อยมากนะ บอกแล้วมีอภินิหารไอสัตว์กูบล็อกตรงหน้าต่างเลยครับถ้าไม่บล็อกอ่ะคือแม่งโดด ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย มึงไปไหนมึงไม่ทันหรอก กูรู้เลยอ่ะแบบไม่ดิ้นอ่ะคือกูรู้เลยอ่ะรู้เรื่องเลย นะ โคตรเหนื่อย แก้เกมได้ทุกสถานการณ์ เก่งเวอร์เจอพี่ไปหนีไงก็ไม่รอดโอ้ย อย่าพึ่งนะครับอันนี้มัน timing มันทางผมไงนะเพราะว่ามันเหยียบแท็บก็จริงแต่แม่งยังลุกเองได้นะคือมันแก้สถานการณ์เกมได้นะ แต่ดีแม่งโหยกูเครียดเลยไอ้สัตว์ผมเล่นเงียบเลยอะเพราะแม่งแบบต้องตั้งใจจริงอะนะครับ เปิดประตูไม่ทัน คดีพลิก จริง ก็ตึงนะครับแต่ผมตึงกว่าเฮ้ย ขอดู win rate พวกมึงหน่อยดิที่มันตึงนะมันเป็นที่ด่านแหละจริงนะดูเลย win rate 44นะไอ้เหี้ยเอาอะไรมาตึงอะ มันด่านมันแย่ครับ แย่มากแต่ไปกินอะ เนี่ย win rate 31เนี่ยเอาอะไรมาตึงอะ เหี้ย win rate 35เนี่ย โหแต่แม่งแบบ ไอ้จังหวะแลกเลื่อนเนี่ยโคตรนรกเลย เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยจริงนะ